นี่เราจะมาเล่นรถไกดูกันเลยคะใช่ค่ะนอนแล้วค่ะวันนี้ขาเจ็บอยู่ขาเจ็บตรงไหนเจ็บคะตรงนี้ค่ะตรงเท้าใช่ไหมคะใช่ค่ะอย่ากระโดดสิคะขาเจ็บอะระวังลูกระวังลูกเดี๋ยวเราไปกินเล่นล็กันเลยนะคะเดี๋ยวเราเตกให้ดูเลยไม่ได้พี่ดาค่ะเจ็บค่ะมาอันนี้ดีกว่า โอเคมีอ okay. ินอ <c oughs> okay, ับปี้อินอับี้อินอับี้โอเคกำลังปิดเอาวันที่มันเป็นอูดอูดอยู่ไหนเปิดอันที่มันเป็นอูดอูดไหมอูดนี่ไงนี่อูดว้าวตกลงไปอ๋อมีมูด้วยมีสันด้วยนั่น snow หรือ s a n เนี่ย snow เหรออ๋อโน o w นี่ snow เลยไปลุกพลอนเอาอันที่เป็นหนีอันนั้นแหละครับอันนั้นและครับเฮ้ยมันตกแล้วตกแล้วตกแล้วโอ้โหโอ้โหผู้ชายล้อตรงนี้พนเอาอันที่ตีลังกาได้ไหมอันไหน <Yeah. S 2> นี่ยนี่บอสสิอันตกแล้ว